1 ปีแล้วที่ออฟหนุ่มวัย 33 ปี จากบ้านเกิดที่พะเยา มาอยู่ที่ศูนย์พัฒนาสมรรถภาพคนตาบอด ที่อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ฝึกฝนวิชาชีพนวดไทยอย่างขมักเขม้น คาดหวังว่าวันหนึ่งจะนำวิชาชีพนี้กลับไปเลี้ยงตัวเองและแม่ที่ตั้งตารออยู่ที่บ้าน
ประสบอุบัติเหตุครับ เมื่อ 11 ปีที่แล้วครับ รถชนครับ เพราะที่ผมตัดสินใจมาคือผมอยากมีอาชีพทำมีอาชีพเพราะว่าผมไม่อยากเป็นภาระของสังคมแล้วเป็นภาระของแม่ด้วยครับ คือผมป่วยมา 10 ปีเนี่ย แม่ผมต้องเลี้ยงผมอะครับ ต้องลำบากออกทำงานตั้งแต่เช้าครับเลี้ยงผมอย่างเงี้ยครับผมก็อยากแบ่งเบาภาระแม่บ้างเงี้ยครับ คือแม่ผมก็ไม่อยากให้มาคือกลัวว่าจะคือยังไงคือเราจะอยู่ไม่ได้อย่างเงี้ยครับจะมีใครดูแลเราคือแม่เป็นห่วงเราครับแต่ผมว่าผมต้องมาบอกแม่ผมต้องมาให้ได้เพราะว่ามันคือถ้าเราไม่ตัดสินใจมาตั้งแต่วันเมื่อปีที่แล้วครับผมว่าวันนี้ผมไม่มีวันนี้อะครับคือผมคงไม่มีวิชาความรู้ครับผมก็คงอยู่บ้านเหมือนเดิม <chuckles>
ศูนย์พัฒนาสมรรถภาพคนตาบอดปากเกร็ด คือสถานที่ที่ผู้พิการทางการเห็นจำนวนมาก มุ่งหน้าเข้ามารับการอบรม ฟื้นฟูสมรรถภาพ พร้อมกับส่งเสริมวิชาชีพ และวิชาสามัญต่างๆ ให้นำกลับไปใช้ในชีวิตได้อย่างปกติ โดยเฉพาะการนวดไทยที่มีหลักสูตรที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน ผลิตหมอนวดผู้พิการทางสายตาที่เชี่ยวชาญออกไปแล้วจำนวนมาก
ก็คือทางศูนย์เราจะเริ่มเรียนหลักสูตรนะที่เรียกว่าหลักสูตร 1,500 ชั่วโมง เริ่มตั้งแต่ปี 2547 นะครับ ตอนนั้นน่ะประมาณปี 2556 นะครับทางสภาแพทย์แผนไทยก็อนุญาตนะให้ใช้หลักสูตรวิชาชีพ 800 ชั่วโมง ต่อมาเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ยก็มีออกกฎว่านะครับให้ทางศูนย์เนี่ยขอรับรองหลักสูตร 255 ชั่วโมง คือจากการได้คลุกคลีนะครับกับนักเรียนผู้พิการทางสายตาเนี่ยเหมือนธรรมชาติหรือสวรรค์เนี่ยประทานให้เขามาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความจำนะครับผู้พิการทางสายตาเนี่ยจะมีความจำที่มีเทคนิคการจำที่มีพิเศษนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือสมาธิ
ก็คือปกติแล้วจะสอนคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็จะสอนในเรื่องของการนวดในบางวิชาครับก็คือเรื่องแบบบันทึกผู้ป่วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับกฎหมายนวดนะครับเป็นกฎหมายพรบวิชาชีพนะครับปี56แล้วก็พรบสถานพยาบาลพรบยา จากเดิมก่อนเข้ามาเนี่ย ก็จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาชีพของตัวเองเนี่ยในระดับหนึ่งนะครับแต่พอจบออกไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเขามากขึ้นทำให้เขาสามารถที่ดำเนินชีวิตได้อย่าง เข้าใจนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพในการที่จะไปดำเนินชีวิตต่อ
ผู้ที่จบจากศูนย์ไปเนี่ยนะแล้วประกอบอาชีพนวดเนี่ย มีไม่ต่ำกว่า500คนครับนะก็มีคนที่สามารถไปสอบได้ใบประกอบโรคศิลปะ ได้นับเป็นจำนวนหลายสิบคน
ไม่เพียงแต่การฝึกนวดกันอย่างเข้มข้น ทุกๆวันศุกร์ออฟและเพื่อนๆจะได้รับการฝึกงานหัตถกรรมอื่นๆซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยพัฒนาประสาทสัมผัสและฝึกสมาธิในการเรียนนวดไทยของผู้พิการทางการเห็นได้เป็นอย่างดี
ซึ่งการเข้ามาเรียนในศูนย์เนี่ย นะครับก็จะมีวิชาหนึ่งเป็นวิชาทอเสื่อวิชานี้ก็จะช่วยเสริมสร้างสมาธิให้กับผู้พิการทางสายตานะครับการที่เขาจะ นวดแนวเส้นแต่ละเส้นเนี่ยมันต้องใช้สมาธิแล้วก็ความจำอย่างสูงนะครับในการจดจำนะว่า แนวนวดแต่ละแนวเนี่ย มันเดินไปทิศทางไหน นะครับไปสิ้นสุดตรงไหน
คือที่นี่ก็มีวิชาไม้เท้า ฝึกให้เราเดินไม้เท้าเดินเองได้ ฝึกวิชาเกษตร มีวิชาเกษตรทำให้เราขุดดินได้ ทำการเกษตรได้ มีวิชาทอเสื่อ ทำให้เราฝึกสมาธิ แล้วก็ที่สำคัญคือวิชาเบลแล้วก็นวดอะครับ
เกิดว่าผมไม่มาฝึกอาชีพที่นี้มันก็จะเป็นภาระตรงที่ว่าหนึ่งเวลาเดินออกไปไหนมาไหนเนี่ย ผมไม่สามารถไปเองได้ต้องมีคนพาไป เวลาเจ็บป่วยอะไรอย่างเนี้ย ถ้าผมจะไปหาหมอก็ไม่มีคนพาไปแต่พอมาที่นี่แล้วก็ได้รับการพัฒนาได้การฝึก ออกข้างนอกได้ สามารถที่จะทำอะไรเองได้สามารถ มีอาชีพ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทำให้เราสามารถดูแลพ่อกับแม่ได้ หรือไม่ก็สามารถที่จะวางแผนชีวิตที่ว่า อนาคตพอเกษียณแล้วเราสามารถทำอะไรต่ออย่างเงี้ยครับ
อีกไม่นานออฟและเพื่อนๆอีกหลายคนก็จะจบหลักสูตรนำความรู้ความสามารถในวิชาชีพนวดไทยกลับไปสร้างงานที่มีเกียรติและมีคุณค่า เป็นบุคลากรที่สำคัญของครอบครัวและของชุมชนต่อไป
ความตั้งใจผมอยากสอบใบวิชาชีพให้ได้ครับ ถึงใบวิชาชีพการนวดนะครับเป็นใบที่สูงสุดของการนวดนะครับ ผมอยากทำงานในโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านจะได้ดูแลแม่ด้วยอย่างเงี้ยครับ
ก็เปิดร้านเองครับ แต่ตอนนี้ก็พยายามหาประสบการณ์ไปก่อน พยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ เข้าหลักสูตรอบรมที่ทางศูนย์มีอย่างเช่นเป็นหลักสูตรผู้ช่วยแพทย์หรือ หลักสูตรวิชาชีพเพื่อที่อาจจะมีโอกาสได้ไปทำงานในโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้ครับ
จริงๆแล้วอยากจะให้ทางภาครัฐเนี่ยช่วย หันมามองนะแล้วช่วยเป็นแกนหลักในการส่งเสริมสนับสนุนนะให้หมอนวดคนตาบอดไทย ซึ่งหมอนวดคนตาบอดไทยเนี่ยกว่าจะ สอบได้ใบประกอบโรคศิลป์เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆ ก็ต้องได้มาด้วยความมานะอุตสาหะเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ภาครัฐช่วยส่งเสริมสนับสนุนตรงนี้ให้เขาได้มีโอกาสเข้าไปทำงานในภาครัฐมากขึ้นกว่าปัจจุบันนี้ครับ